เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX LEGEND 150 ปี 2018 นะครับ คันนี้สีสวยๆเลยนะ สีถังเป็นสีเขียวนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ สวยๆเลย แต่อย่างอื่นทำสีมาให้ใหม่นะ สวยๆเหมือนกันนะครับ เครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติเครื่องไม่ดังแน่นอนนะ ท่อได้เป็นท่อเดิมนะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆเลยร่องลึกๆเลยนะฮะ ใช้ขับขี่ได้อีกยาวเลยนะ สีสวยๆเลยนะครับคันนี้ทรงดีมาก มาดูเครื่องฝั่งนี้กันครับ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ เงาๆเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม สภาพโดยรวมยังสวยๆสดๆอยู่เลยนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์เลยดีกว่า เลขไมล์คันนี้น้อยนะครับผม แค่หลักพันโลเท่านั้นเอง เลขไมล์อยู่ที่ 8,034 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย เสียงท่อเดิมนะฮะ ประมาณนี้เลยครับผม คันนี้นะ เอาไปราคาเบาๆพอเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 23,900 บาทนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย